สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราได้นำเอาแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนำมาเป็นที่ติดกระดาษโน้ตบนตู้เย็น หรือบนกระดานแม่เหล็ก รวมถึงเป็นส่วนประกอบของของเล่นสำหรับเด็กๆนะคะสำหรับในตอนนี้นะคะ ดิฉันจะนำทุกท่านมาชมตัวอย่างการจัดกิจกรรมในหัวข้อ แม่เหล็กสามารถดึงดูดสิ่งของได้ แม้มีวัสดุอื่นมาขวางกั้น เราลองมาดูกันนะคะว่า เด็กๆจะสามารถค้นพบสมบัติของแม่เหล็กในเรื่องนี้ได้อย่างไร เชิญชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เอาล่ะ วันนี้มาพบกันเนี่ย รู้ไหมเอ่ย วันนี้คุณครูเตรียมอะไรมาด้วย
กระดาษ
กระดาษ เอ๊ะใช่แล้วค่ะ
ที่เรา
น้องออมใช่แล้วค่ะ
ทำกันวันนั้นน่ะ
ผลงานที่เราทำกันวันนั้น ใครจำผลงานของตัวเองได้บ้างนะ
หนูอันนี้ของอันนั้นของหนู
นี่ของใครคะ อันนี้ของใครคะ
ของหนู
ของนิดนิว เอ๊ะ แล้วนี่ของใครคะ
ของหนู
ของน้องดิวใช่ไหมคะ
นออิวดิว นออี
เอ๊ะ แล้วนี่ของใครคะ
เอ้ยของหนู
<laughs> อามจำของตัวเองไม่ได้
ไม่ใช่หนูเขียนเลขหนึ่งไว้
เขียนเลขหนึ่งไว้ เอ๊ะ ของใครคะ
ขอ
ของพอสใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ล่ะ
ของหมี
ของมิก
ไม่ใช่ของหนู
ใช่ไหม อ๋อ ของออมเหรอแต่เราเห็นแบบนี้เห็นไม่ชัดใช่ไหมคะ ไม่เห็นของทุกคนพร้อมๆกัน แต่ว่าคุณครูมีกระดานอยู่ด้านหลัง เราเอาผลงานไปติดกระดานกันดีไหม
ไม่
จะได้เห็นของทุกคนหมดเลย คุณครูอยากเอาไปติด เด็กๆจะได้เห็นทุกคนเนาะ แต่ว่าคุณครูไม่มีอุปกรณ์การติดนี่สิ
สกอตเทป
สกอตเทปคุณครูไม่มีแต่มีอะไรคะ
แม่
เอ๊ะแต่ว่า
ไม่มันเล็ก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 
เด็กๆคิดว่ามันจะเอาไปติดกระดานด้านหลังนี้ได้ไหมอะ
ไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้
กระดานมันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กไหม
เออนั่นสิมัน
มันเป็นไม้แต่มันหนีบได้
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นไม้ไหม
บางคนบอกติดได้ บางคนติดไม่ได้ใช่ไหมคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้น้องดิวบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกัน ไปลองดูไหม
เป็นไม้ลองดู
ถ้าหากว่ากระดานทำจากไม้มันจะติดได้ไหม
ไม่ได้แต่ว่าจะทำจากไปติดได้แน่
แต่ ถ้าทำจากเหล็กติดได้ ใครจะไปลองให้คุณครูคะ
หนู
โอเค ยกมือคนแรกเลยน้องมิกครับ ลุกไปแล้วเราไปลองเอาไปติดสิคะ
หรือเปล่าหนูบอกว่าติด
นั่นไง
นั่นไงติดได้จริงๆด้วย
บอกว่าติดได้
ขอบคุณครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูจะแจกผลงานเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราเอากระดาษไปติดด้วยมันจะอยู่ไหมอ่ะ
อยู่เพราะกระดาษมันเป็นแผ่นแบบนี้
น่าจะติดได้ใช่ไหมคะเคยเห็นใครทำคล้ายๆแบบนี้ไหมที่เอาแม่เหล็กไปแล้ว
เคยครูแพรว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเอาแม่เหล็กคนละหนึ่งก้อนแล้วก็เอากระดาษของเราผลงานของเราไปติดนะคะไปทีละคนนะอันนี้คนนี้ของใครก่อน ของออมค่ะ
ตามขอบ
เอาละเห็นไหมเรามีผลงานของพวกเราทุกคนติดแสดงให้เราทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันแล้วนะคะมีทั้งหมด6ผลงานนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ น่าสงสัยจังเลยเด็กๆปกติแม่เหล็กมันติดกับกระดาษไหมคะ
ไม่
ไม่แล้วทำไมเวลามีกระดาษมากั้นแล้วแม่เหล็กมันยังติดอยู่กับกระดานได้ล่ะ
ก็เพราะว่ากระดานมันเป็นเหล็กแต่หนังสือมันเป็นบางๆ
บางอ๋อมันบางๆถ้ามันบางเนี่ยแสดงว่าแรงของแม่เหล็กจะเป็นยังไงนะ
ดู
โอ้
ดึง
มันดึงดูดได้ก็คือแรงแม่เหล็กก็ทะลุผ่านกระดาษไปติดกับกระดานได้อย่างนั้นใช่ไหมคะสงสัยจังเลยว่านอกจากแรงแม่เหล็กจะผ่านกระดาษบางๆนี้ได้แล้วเนี่ยมันยังผ่านอย่างอื่นอีกได้ไหม
ได้ผ่านฉาก
ผ่านฉากที่ทำจากอะไรลูก
กระดาษแบบนี้
อ๋อกระดาษใช่ไหมคะนอกจากจะผ่านกระดาษได้คิดว่าผ่านอะไรได้อีก นึกยังไม่ออกใช่ไหมถ้างั้นหนังสือหรือเปล่าหนังสือทำจากอะไรลูก
กระ
ดาษอยู่ดีใช่ไหมนึกถึงวัสดุอย่างอื่นจำวัสดุต่างๆที่ครูเคยสอนคราวที่แล้วได้ไหมคะ
ช้อน
ช้อนทำจากอะไร
เห
ล็กจากไม้ก็ได้ช้อนทำจากอะไรได้อีก
พลาสติก
พลาสติกแล้วก็ดินเผาเรามาดูตัวช่วยกันดีกว่าวันนี้คุณครูมีตัวช่วยด้วย นะคะ
อย่ามันทำเรื่องลงนะ
นั่นสิต้องเอามาใกล้ๆ เอาละ
โอ้โห
ระวังแท็บเล็ตเอ๊ะคุณครูเอาแท็บเล็ตมาด้วยเอามาทำอะไรนะ
มาเล่นเกม
ถ่ายรูปมาเล่นเกมถ่ายรูปเกม
เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าเอามาทำอะไรมาดูนะคะวันนี้ เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยเอามือวางบนตัก โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเอาของออกมาทีละอย่างมาดูกันว่าวันนี้คุณครูมีอะไรมาบ้าง
อะไร
อะไรนะ
ผ้า ป้ายังเคยใช้เลยเลี้ยงลูกบอลกับลูกบอล
มีผ้าด้วย อะไรนะ ไม้นะคะ
ที่ไว้สับหมู ไม้
เอาไว้สับหมูเลยเหรอ นั่นเขาเรียกว่าอะไรคะไอ้ที่เอาไว้สับหมูอะ
ลองที่ลอง
ที่รองเขียงใช่ แต่เขียงทำมาจาก
ไม้
ไม้ รู้จักวัสดุนี้ไหมคะ
นี่ที่วางดินน้ำมัน
รู้จักไหม มันคือแผ่นอะไร
เคยเขียงที่วางดินน้ำมัน
ลองจับดู
เขาเรียกว่า feature board ค่ะลูก
ฟีเจอร์บอร์ด
feature board ยังไม่หมดยังไม่หมดอะไรเนี่ย
พลาสติก
แผ่นพลาสติกใช่แล้ว
ปกมันเป็นปก
เอาไว้มาทำเป็นอะไรนะ
แฟ้ม
แฟ้มได้ใช่ค่ะทำแฟ้มได้
เป็นไม้
อีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งอย่าง
กระดาษ
กระดาษ
กระดาษไม้
ลองจับดูก่อนลองจับดูก่อนเราเรียกกระดาษแข็งนะคะ
กระดาษไม่ถูก
กระดาษแข็ง
ไปพับเลยได้
ทีนี้ยังมีอุปกรณ์ที่จะมาเป็นตัวช่วยของเราอีกอันนี้คืออะไรคะ
แม่
แม่
และนี่คืออะไรคะ
คลิปนี้กระดาษคลิปนี้กระดาษ
คีบถึงดี
ลวดเสียบกระดาษ
ลวดเสียกระดาษ
เมื่อกี้เราสงสัยอะไรไว้นะเมื่อกี้
มันจะดูดได้เปล่า
แรงแม่เหล็กเนี่ยมันจะเป็นไงนะคะ
ดูดได้ไหม
ดูดได้ไหมดึงดูดใช่ไหม
ดูดได้ไหม
ดึงดูด ได้ไหมโดยที่ ถ้าเอาของมากั้นใช่ไหมแรงแม่เหล็กจะยังดึงดูดกับ
อุ้ย ดิวจับ
เหล็กหรือกับสิ่งของได้ไหมนะคะ เอาล่ะ ให้เรามาลองแบ่งของใช่ไหมที่ลองแยกของว่า
ยัง
อันนี้ถ้าเครื่องหมายถูกคืออะไรคะ
ใช่
ใช่เอาฝั่งนี้นะถ้าหากว่าเราลองทำแล้วเนี่ย แม่เหล็กแรงแม่เหล็กสามารถผ่านสิ่งของนี้ได้เนี่ยจะเอาวางไว้ฝั่งนี้นะคะถ้าเด็กๆคิดว่ามันผ่านได้นะถ้าคิดว่าผ่านได้จะเป็นเครื่องหมายถูกถ้า เป็นเครื่องหมาย
กากบาท
ผิดก็คือแรงแม่เหล็กผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้จะไว้ฝั่งนี้ แต่
เพราะเป็นถูก
ถ้าไม่แน่ใจเอาไว้ตรง
นี
กลาง
่
ตอนนี้เรามีของอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆ
5 ชิ้น
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าเด็กๆคิดว่าของชิ้นไหนที่แรงแม่เหล็กเนี่ยสามารถผ่านมาได้แล้วมาดึงดูดลวดเสียบกระดาษของเราได้นะคะเอาล่ะ กระดาษแข็งใช่ไหมใครคิดว่าผ่านได้ยกมือขึ้น2คนใครคิดว่าผ่านไม่ได้ยกมือขึ้น โอ้4คนถ้าอย่างนั้นเราจะไว้ตรงไหนดี
ปริศนา
ปริศนา
ปริศนาใช่ไหม
ปริศนา
เป็นของปริศนาอยู่นะ
อะไรนะ
ต่อไป
ศาสตร์
อันนี้คืออะไรคะลูก
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าใช่ไหมครับคิดว่า แรงแม่เหล็กจะผ่านได้ไหม
ไม่
เป็นเสียงพร้อมกันเลยเสียงดังเลยว่าไม่เอาไว้ตรงไหนดีคะ
ไม่
กล่องปริศนา
ไม่
กากบาทใช่ไหมถ้าไม่ต้องเป็นกากบาทอยู่ไหน
ไม่
กากบาทโอเคเสียงส่วนใหญ่ค่ะลูกนินิวนะงั้นเราฟังเสียงส่วนใหญ่นะนินิวคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้เพราะยังไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆบอกว่ามันต้องน่าจะผ่านไม่ได้นะงั้นเราเอาเสียงส่วนใหญ่นะคะเอาล่ะโอ้นี่คืออะไร
มา
อะไร
แล้วมันแรงแม่เหล็กจะผ่านได้ไหม
ไม่ได้มันมีสองชั้น
ต้องเอาไว้กล่องปริศนา
ไม่ใช่กากบาท
กากบาท
กากบาท
งั้นเสียงส่วนใหญ่ไหนขอดูก่อนว่าใครคิดว่าผ่านไม่ได้ยกมือขึ้น โอเคทุกคนเลยใช่ไหมคะ งั้นคุณครูไว้ตรงนี้นะคะ
เย้
ตอนนี้เราแยกของกันได้แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูก่อนของที่เราแยกไว้ว่าคิดว่าแรงแม่เหล็กผ่านได้ก็คือแผ่นพลาสติกใช่ไหมคะทำไมเราถึงคิดว่าแผ่นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันผ่านแผ่นพลาสติกได้คะ
เพราะมันมีชั้นเดียว
มีชั้นเดียวก็คือมันบางใช่ไหมลูก ทีนี้มาดูของฝั่งนี้นะคะทำไมถึงคิดว่าไม่สามารถแรงแม่เหล็กเนี่ยไม่สามารถผ่านสิ่งของพวกนี้วัสดุพวกนี้มีสองชั้น
เพราะมันมีสองชั้นแต่ผ้ามันมีชั้นเดียวแต่ผ้ามันเป็นขน
มันขนนะแล้วก็เด็กๆบอกว่ามีสองชั้นคือมันหนาใช่ไหมคะ
หนาแน่น
เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเอ๊ะแล้วอันนี้ล่ะทำไมไว้ตรงกลางนะ
ก็เพราะว่าเรา
มันไม่รู้ว่า
ยังไม่รู้ว่ามันจะอ่านได้ไหม
ใช่มันเหมือนมีสองชั้น
แต่ว่าสองชั้นนะ
แต่มันก็เป็นกระดาษด้วยใช่ไหมเลย
กระดาษ
ไม่แน่ใจใช่ไหมคะ
แม่
เอาล่ะตอนนี้เราอยากจะบันทึกไว้ก่อนไหม บันทึกด้วยวิธีไหนดีนะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
แม่
ทำไมถึงอยากถ่ายรูปล่ะ
นี่ไง
ก็เพราะมี
แท็บเล็ต
iPad อยู่อ่ะ
<laughs> คุณครูเอาเตรียมมาก็วันก่อนเด็กๆบอกว่าอยากจะบันทึกด้วยวิธีถ่ายรูปจริงไหมคะแต่วันก่อนคุณครูไม่มีวันนี้ครูเลยเตรียมมา
แท็บเล็ต มีเกม
เดี๋ยวเราจะใช้กล้องถ่ายรูปที่อยู่ในนี้
เกม ไม่มี
เอาเป็นว่าต้องถ่ายจากด้านหน้าใครอยู่ด้านหน้านะ
เลย หนู
<laughs> มีน้องอาร์มกับน้องมิกใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูขอเป็นน้องอาร์มได้ไหมคะ
ตรงนี้ไม่ลายมือครู
น้องอาร์มต้องนั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วถ่ายมาให้เห็นของครบทุกอย่างบนโต๊ะนี้ทำได้ไหมคะ
โอ้ยเห็นมือครูด้วย
เห็นได้
แล้วรู้ไหมว่าต้องกดตรงไหน
ตรงนี้หนูก็ถ่ายได้
ก็ต้องกล้อง
ปุ่มนี้ โอเคนี่ไม่อันนี้วางไว้ครับ ให้ลองมาดูซิเดี๋ยวน้องอาร์มจะทำสำเร็จไหมอาร์มเห็นของทุกครบไหมเห็นป้าย
เอ้ย แต่ว่าไอแพด
เห็นแล้วเห็นแล้วออมดูดิ
สีเหลืองไหม เห็นป้ายสีเหลืองไหมกดเดี๋ยว
เฮ้ย
น้องเดียวนั่งเรียบร้อยเอามือออกนะ
เห็น
พร้อมนะ 1 2 3ถ่ายเลยค่ะ
เห็นพอด้วย
มาดูผลงานกันดีกว่าว่าทำสำเร็จไหม
แต่เห็น
ถ่ายสองลูกนะ
สวยไหมได้ไหมคะ
สองลูก
ครบไหมของครบไหมอยู่เห็นในภาพครบไหม
ครบเห็นหน้า
ครบแล้วไหน
แต่ไม่ค่อยเห็นตรงนี้
แต่ไม่ค่อยเห็นฝั่งนี้ถ้าอย่างนั้นต้องให้น้องมิกช่วยถ่ายอีกฝั่งหนึ่งมา เดี๋ยวเรามาดูผลงานน้องมิกกันนะคะ นะ
เปลี่ยนด้วย
ใช่ <laughs> เห็นอาร์มด้วยใช่ไหม
อีกอันหนึ่ง
โอเค
เห็นใต้ครูด้วย
ค่ะเอาล่ะตอนนี้เด็กๆก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วหลังจากที่เราลองทำแล้วเนี่ยเราจะถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งด้วย
ค่ะ
และระหว่างที่ทำคุณครูจะให้เด็กผลัดกันถ่ายรูประหว่างที่เพื่อนทำด้วย
ถ่ายมา ถ่ายมา
นะเดี๋ยวทุกคนได้ถ่ายค่ะเอาล่ะ
ถ่าย
ตอนนี
แล้วถ่ายสาม
้นะคะเดี๋ยวคุณครูเก็บวางตรงนี้ก่อนนะ
ถ่าย 3
เอาล่ะ
4 ลูก
เด็กๆอ่ะทุกคนวางมือไว้บนตักพร้อมยัง
7
ทุกคนวางมือไว้บนตักช่างน่ารักน่ารักจริง
น่ารักจริง
จริง
เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันแล้วนะว่าแรงแม่เหล็กเนี่ยจะผ่านสิ่งของหรือไม่ผ่านสิ่งของตามที่เราคิดเอาไว้หรือเปล่า
หรือไม่ก็น่าใช่
เอ๊ะทำยังไงดีนะ วิธีการทำยังไงดีทำยังไงดีลูก
เริ่ม
ลองพลาสติกก่อน
ไม่
เอาพลาสติกมาแล้วทำยังไงคะทำยังไง
เอา
แล้วก็
อะไรไว้ข้างล่าง
เอาลวดเหรียญไว้ตรงนี้แล้วก็เอาแม่เหล็กมาไว้
โอเค
ข้างบน
เอาลวดไว้ทางฝั่ง
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างแล้วก็
เอาแม่เหล็กไว้ข้างบน
เอาแม่เหล็กไว้ข้างบนแล้วจะรู้ไหมนะ แอน อยู่ไม่อยู่ใครช่วยคุณครูขอน้องนิวกับน้องดิวช่วยถือสองข้างหน่อยค่ะ
หนู ดิ ว
ถือให้ตึงๆหน่อยนะแล้วคุณครูจะถือแม่เหล็กไว้ก่อน แล้วเราก็ลองเลื่อนเป็นไงคะ ถ้ามันเลื่อนตามแสดงว่ายังไงแรง ดึงดูดดึงดูด
มันทะลุจ้ะ
ใช่แรงแม่เหล็กทะลุผ่านพลาสติกได้เอาล่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำทีละกลุ่มนะคะอันนี้ตกลงผ่านได้ตามที่เราคิดไว้ไหม
ค่ะ
ผ่านได้นะคะเอาไว้ที่เดิมใช่ไหมคะลูกเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวให้ทำทีละกลุ่มต้องช่วยกัน3คนแบบที่คุณครูทำเมื่อกี้นะคะ
หนู
เดี๋ยว
ขอ
ทำทีละกลุ่มต้องช่วย3 คนใช่3คนแบบที่คุณครูทำคือ2คนจับของจับขอบสองข้างและอีกหนึ่งคนทำยังไงคะเอามาประกบแบบนี้นะ
ฝั่งนี้ ดึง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 
แล้ว
เอาดู
ดึง
เดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ทำฝั่งตรงนี้ทำอะไรคะเป็นคนถ่ายรูป
ดึงดู
เย้
เมื่อกี้น้องมิกได้ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเอาเป็นถัดมาเป็นน้องพอสก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเป็นหนูนะคะมือกล้องเตรียมพร้อม
เป็นหมู
มือกล้องเตรียมพร้อม คนทำเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
หนู
ใครเป็นคนถือใครเป็นคนลอง เอาคลิปไว้ทางนี้นะคะแล้วก็เอาแม่เหล็กไว้ทางนี้นะพร้อมนะคะพร้อมนะเดี๋ยวให้เพื่อนทำให้เสร็จกัน 1 2 3เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เฮ้ย
โอเคขอบคุณค่ะสรุป ตกลงดึงดูดไหมคะดึงดูดไหม ดึงดูดใช่ไหมคะ โอเคขอบคุณครับ ดึงดูดแสดงว่าต้องเอาไว้ตรงไหน ไว้ตรงนี้ คราวนี้เรามาลองชิ้นต่อไปกันดีกว่าแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ทำจากพลาสติกแบบนี้ ต่อไปให้ฝั่งนี้นะคะใครเป็นคนถือคะ ใครเป็นคนลองคะ
ไปแล้ว
เมื่อกี้อาร์มได้ถ่ายแล้วขอต่อไปเป็นน้องออมถัดมาแล้วเดี๋ยวผมได้ถ่ายถัดไปนะครับ ตกลงแล้วมีอะไรบ้างคะที่แรงของแม่เหล็กเนี่ยสามารถผ่านได้
หมดทุกอย่าง
นี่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 
เท่าที่เรามีวันนี้มีเพียงแค่อันนี้คืออะไรคะผ้า แล้วก็
ไม้
พลาสติก
กระดาษ
แข็งแล้วก็
เบเจอร์บอร์ด
ฟิวเจอร์บอร์ดก็ทำจากพลาสติกอีกแบบหนึ่งแต่ไม่รู้มันจะหมดทุกอย่างเหมือนอย่างที่น้องอาร์มบอกหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยตอนก่อนจะเริ่มทำกิจกรรมน้องออมบอกว่า เอ๊ะมันอาจจะผ่านแผ่นเหล็กได้ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ นอกจากแผ่นเหล็กเนี่ยนอกจากแผ่นเหล็กมันยังมีวัสดุอื่นๆใช่ไหมคะรอบตัวเรายังมีสิ่งของวัสดุอีกตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วแม่เหล็กเนี่ยแรงของแม่เหล็กสามารถผ่านวัสดุได้ทุกชนิดหรือเปล่าแต่คุณครูจะแอบบอกอย่างหนึ่งว่ามันไม่